Fun, fun, fun with phonics. In the alphabet fun. มาสนุกด้วยกันใน The Alphabet Fun. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ The Alphabet Fun ออกัสสงสัยจังเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไร
O.
เสียงอะไรเนี่ย
O O
เสียงอะไรนะ
O O O O.
เพื่อนๆได้ยินกันไหมคะ ออกัสคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของตัวอักษรในวันนี้นะคะ งั้นพวกเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
O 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 O. What a bright day.
วันนี้เป็นวันที่สดใส มาวิ่งแข่งกันเถอะ
O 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 O.
D
Er.
M
Er.
D
Er.
Um drum
Drum. Er.
O roll drum roll.
Roll. Drum roll.
Let's play the drum roll. รัวกลองเลย
O O O.
O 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 O
Er.
O
Er. Er.
O
Roll.
roll. It's roaring.
วิ่งแซงได้แล้ว เย้
O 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 O.
U A T O toe U A way tollway. Here's the tollway. วิ่งขึ้นทางด่วน แซงเข้าเส้นชัยไปเลย
O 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 O.
เสียง O ที่เราได้ยินกันในตอนแรกก็คือเสียงของตัว O double L นั่นเองค่ะ O วันนี้เป็นเรื่องราวของ O ที่เป็นนักวิ่ง เขาได้เข้าร่วมการแข่งวิ่งมาราธอน ออกัสลุ้นมากๆเลยนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แต่สุดท้าย O ก็ผสมเสียงสร้างคำศัพท์เป็นคำว่า tollway วิ่งขึ้นทางด่วนแซงเข้าเส้นชัยไปเลยค่ะ วู้ว่าแต่เพื่อนๆจำคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย o กันได้หรือเปล่าคะ ถ้ายังจำไม่ได้เราไปทบทวนคำศัพท์ด้วยกันเลยค่ะ ร้องตามออกัสเลยนะคะ One, two, three, let's go. D, R, drum.
D R Um drum.
R, O, roll.
R O roll.
Drum roll เสียงรัวกลอง
Drum roll เสียงรัวกลอง
เก่งมากๆเลยค่ะ R, O, roll.
R O roll.
R, O, roll.
R O roll.
Roll ม้วน
Roll ม้วน
T, O, tall.
T O tall.
W, A, way.
W A way.
Tollway ทางด่วน
Tollway ทางด่วน
Excellent. วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มอีกตั้ง 3 คำเลยนะคะ เอ๊ะ เงาอะไรเนี่ย อ๋อ ได้เวลาของ Phonics Game เกมจาก The Alphabet's Fun แล้วค่ะ มาทดสอบการฟังของพวกเรากันเลยดีกว่า ตัว O มารอแล้ว ต้องเติมตัวอักษรอะไรข้างหน้านะ ฟังกันให้ดีๆล่ะ
Drum roll.
ออกัสว่าน่าจะเป็นคำว่า roll นะคะ อ้าว ไม่ใช่คำว่า roll ค่ะ ช่วยออกัสฟังอีกสักรอบหน่อยนะคะ
Drum roll.
อ๋อ มีคำว่า drum ด้วย ต้องเป็น drum roll แน่ๆเลย เย้ คำตอบที่ถูกต้อง นั่นก็คือคำว่า drum roll แปลว่า เสียงรัวกลองนั่นเองค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ ตอบถูกกันหรือเปล่า ตอนนี้พวกเราก็ผ่าน Phonics Game กันไปแล้ว ได้เวลาของ Phonics Fun แล้วค่ะ ไปกันเลย วันนี้จะมีใครมาร่วมสนุกกับออกัสบ้างนะ
Hi, my name is Ting Ting.
Hi, my name is Carol.
Hello everyone! วันนี้พวกเราจะมาผสมเสียงสร้างคำศัพท์ที่มีตัวอักษร O กันค่ะ ว่าแต่เพื่อนๆทำตัวอักษรอะไรกันมาบ้างคะ
วันนี้หนูจะมาทำตัว R ค่ะเพื่อนๆ ตัว R เนี่ยอ่านออกเสียงว่า er ชาดา เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัว R ของหนู ที่มาจากคำว่า roll ซึ่งแปลว่า ม้วนค่ะ ดูดีๆสิคะเพื่อนๆ ตัว R เนี่ยกำลังม้วนกันอยู่
วันนี้จะมาทำตัว P ครับเพื่อนๆ ตัว P อ่านออกเสียงว่า เย้ เสร็จแล้วครับ ตัว P ของผม ตัว P มาจากคำว่าโพแปลว่าการสำรวจความคิดเห็นครับ ดูตัว P สิครับ มีเครื่องหมายติ๊กถูกเต็มไปหมดเลยครับ
โอ้โห ตัวอักษรสวยทุกตัวเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะไปผสมเสียงสร้างคำศัพท์ที่มีตัวอักษร O กันแล้วค่ะ เพื่อนๆทางบ้านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Let's make words!
Let's make words. I've got R, R said er, and I've got O, er, O, roll.
I've got P, P said P, and I've got O, P, O, pole.
ออกเสียงกันได้ เก่งมากๆเลยค่ะ และมาร่วมสนุกกับออกัสใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.
เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราสามารถผสมเสียงภาษาอังกฤษได้ง่ายๆ เพียงแค่ เปลี่ยนตัวอักษรตัวหน้าเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะได้คำศัพท์ใหม่ๆ ที่ลงท้ายด้วย oll หลายคำเลยนะคะ แล้วมาสนุกกับการออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยกันใหม่ใน The Alphabet's Fun มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
E Z A E F Z G Z G J.